จับตาปากีสถานให้ดีนะครับ นอกจากเสี่ยงล้มละลายแล้วเนี่ยพวกเขายังไม่ได้มีทางออกอะไรมากครับจำเป็นต้องขึ้นภาษีนะครับ ประชากรเนี่ยค่อนข้างอ่วมเลยทีเดียวนะหนีเสือปะจระเข้หนี ไอ เอ็ม เอฟ เจอจีน เอายังไงเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สิ่งเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้ หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าหากพูดถึงประเทศที่เสี่ยงจะล้มละลายนะครับหลายคนต้องนึกถึงนี่เลยฮะปากีสถานครับที่มีหนี้ค่อนข้างสูงการขาดดุลอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต้องขอเงิน ไอ เอ็ม เอฟ ขอเงินจากจีนอย่างเยอะอีกด้วยซึ่งล่าสุดนี้นะครับนอกจากการรัดเข็มขัดอย่างมากมายแล้วเนี่ยจำเป็นต้องขึ้นภาษีเพื่อจะเอาเม็ดเงินเนี่ยนะครับมาจ่ายหนี้ก็เรียกว่าทำไม่ทำเนี่ยเจ้าหนี้ก็ไม่ให้หนี้ก้อนใหม่ออกมานะครับดังนั้นจึงบอกว่าตอนนี้เนี่ยประชาชนของปากีสถานเนี่ยค่อนข้างอ่วมหนักเลยครับแต่ก่อนจะไปเจาะลึกเรื่องของตัวการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นนะครับขอพูดถึงภาพรวมว่าปากีสถานเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้ดันด้นมาถึงจุดนี้ได้อย่างแรกเลยนะครับปากีสถานเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชากรติดอันดับห้าของโลกนะครับอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าล้านคนครับและซึ่งจุดยุทธศาสตร์เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับหนึ่งคือมีพื้นที่ติดทะเลนะครับแล้วก็มีพื้นที่ติดกับจีนข้างบนตรงนี้ฮะและด้วยความที่แบบอยู่ใกล้ชิดกับอินเดียตรงนี้เนี่ยครับก็เกิดปัญหาทะเลาะกันบ้างนะครับและปากีสถานเนี่ยเป็นประเทศที่มีนิวเคลียร์นะก็ตอนที่ฮืมฮามกันเนี่ยนะครับก็มีการขู่ว่าถ้าสองประเทศทะเลาะกันจริงๆเนี่ยจะเป็นประเทศที่มีนิวเคลียร์ทั้งคู่นะครับแล้วก็มีความเสี่ยงการเกิดสงครามนิวเคลียร์ด้วยครับแต่ก็ใช่ว่าสองประเทศนี้จะทะเลาะกันอย่างเดียวนะครับโดยไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวนะเอาจริงก็มีเช่นเดียวกันนะครับนั่นคือทางจีนนั่นเองนะครับก็ทั้งจีนทั้งปากีสถานทั้งอินเดียเนี่ยมีพื้นที่ชายแดนติดกันนะครับและตรงนี้เนี่ยส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีข้อพิพาทครับกล่าวคือก็ไม่ชัดเจนว่าเป็นของใครกันแน่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่พิพาทอย่างหนักครับซึ่งหากมองภาพรวมแล้วนะครับจีนเนี่ยต้องการมีบทบาทอิทธิพลด้านนี้แล้วก็ต้องการหาพื้นที่ออกทางทะเลนะครับแล้วก็มีโครงสร้าง One Belt One Road Belt Initiative นะครับที่เป็นโครงสร้างทางรถไฟกระจายไปทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะปากีสถานเองก็เป็นหนึ่งในเครือข่ายสำคัญเช่นเดียวกันซึ่งนี่คือโครงการระเบียงเศรษฐกิจนะครับที่ร่วมมือกันระหว่างปากีสถานกับทางจีนนะครับจีนเนี่ยก็มาลงทุนที่นี่เยอะมากๆเลยนะแล้วก็ต้องกู้เงินจีนเนี่ยเยอะด้วยนะครับหากดูเรื่องของโครงการ Belt Road Initiative หรือว่า บี อาร์ ไอ นี่นะครับอินเดียเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ไม่ได้เชื่อใจจีนนะครับหรือว่าไม่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยจีนเลยต้องทำการ สร้างโครงการตรงนี้ออกทางฝั่งข้างๆนะเช่นปากีสถานตรงนี้นะครับหรือฝั่งนี้ก็เป็นทางบังกลาเทศนะฮะและข้างล่างเนี่ยนะครับก็คือตรงของศรีลังกานั่นเองครับซึ่งที่พูดมาเนี่ยก็ติดหนี้จีนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์นะครับรายล้อมอินเดียทั้งนั้นเลยครับเอาจริงๆเนี่ยฟังดูโดยรวมก็ดูเหมือนจะดูดีนะครับเพราะว่าประชากรค่อนข้างเยอะทำเกษตรกรรมนะครับจับมือกับจีนค่อนข้างดีมีโครงการเมกะโปรเจกต์เกี่ยวกับการทำระเบียงเศรษฐกิจของจีนคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นและปัญหาที่ตรงไหนนะครับต้องบอกว่าปากีสถานเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการขาดดุลการค้าอย่างต่อเนื่องสินค้านำเข้าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของอาหารนะครับแล้วก็ตัวของน้ำมันครับแล้วพอเกิดโควิดเท่านั้นแหละนะครับการขาดดุลในฟากของน้ำมันอาหารเนี่ยนะครับก็ยิ่งหนักหน่วงขึ้นไปเรื่อยๆอีกทั้งยังโดนเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียทำให้พลังงานเนี่ยเติบโตสูงไปมากขึ้นด้วยนะครับความขาดแคลนเกิดขึ้นที่ปากีสถานเนี่ยยิ่งขาดดุลหนักเข้าไปใหญ่ครับมากไปกว่านั้นเนี่ยปากีสถานยังเจอปัญหาเรื่องของคอร์รัปชันหรือว่าการโกงกินอีกด้วยนะครับทำให้พอขาดดุลหนักๆเนี่ยนะฮะเงินทุนสำรองเนี่ยก็ร่อยหลอลงไปนะครับค่าเงินเนี่ยก็ดิ่งยวบเลยนะอีกทั้งนะครับโครงการระเบียงเศรษฐกิจที่ทำกับจีนเนี่ยนะครับก็เป็นหนี้ที่มหาศาลด้วยดังนั้นเนี่ยหมายถึงหนี้ก็สูงนะครับคอร์รัปชันก็เยอะการขาดดุลทางการค้าก็มากมายมหาศาลทุนสำรองร่อยหรอค่าเงินเสื่อมปากีสถานก็เลยเข้าสู่นะครับจ่อจะล้มละลายแล้วครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าประเทศที่จ่อล้มละลายเนี่ยก็ต้องทำการเข้าขอกู้เงินทาง IMF นะครับซึ่ง IMF เองก็ให้เงินมาหลายส่วนแล้วนะครับราวๆ สี่จุดสอง billion ดอลลาร์นะฮะแต่ว่าการให้ให้กู้ตรงนี้ก็ต้องมาซึ่งเงื่อนไขนะเช่นต้องรัดเข็มขัดนะครับซึ่งหนึ่งในรายจ่ายสำคัญนั่นคือการอุดหนุนค่าน้ำมันนั่นเองนะครับปากีสถานเนี่ยอุดหนุนค่าน้ำมันถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับประชากรครับเพื่อจะกดให้เงินเฟ้อลดลงไปนั่นเองนะแต่พอรายจ่ายตรงนี้เนี่ยมันต้องเอาออกไปแล้วนะครับต้องรัดเข็มขัดแล้วเนี่ยทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นกระฉูดเลยครับซึ่งทำให้อัตราเงินเฟ้อของปากีสถานเนี่ยครับสูงขึ้นเกือบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็เรียกว่าใกล้เข้าสู่การเกิด hyperinflation แล้วนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าเฟ้อขนาดนี้เนี่ยประชาชนชาวรากหญ้าหรือคนทั่วไปเนี่ยยิ่งยับยุยี่ไปหนักเลยอันนี้มันจากว่าค่าครองชีพเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับด้วยตัวเลขแบบนี้ทำให้อัตราการเงินเฟ้อของปากีสถานเนี่ยสูงสุดอันดับสองของเอเชียเลยทีเดียวและไม่พอนะครับล่าสุดเนี่ยก็ต้องทำการขึ้นภาษีนะครับเพื่อที่จะขอกู้เงิน IMF ตัวใหม่ได้ครับก็เรียกว่าลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับก็ต้องรีดภาษีแบบนี้นั่นแหละครับซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยบอกด้วยนะครับว่าไอ้ภาษีตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้กระทบนะครับต่อคนที่ยากจนอะไรมากนักนะครับจะกระทบต่อคนรวยมากกว่าแต่ความจริงเนี่ยคนก็ไม่ได้เชื่ออะไรแบบนั้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีนโยบายต่างๆนานาเนี่ยที่ค่อนข้างขัดใจมากๆนะครับเช่นหลีกเลี่ยงภาษีคนรวยนะครับรวมถึงขึ้นค่าแรงขึ้นเงินเดือนข้าราชการอีกด้วยครับหรือพูดง่ายๆว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับค่อนข้างไม่รับการไว้ใจจากประชาชนเลยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของคอร์รัปชันนะเอา ควักพวกตัวเองเนี่ยนะครับกู้เงินข้างนอกมาเยอะบริหารไม่ดีดังนั้นเนี่ยการขึ้นภาษีครั้งนี้เนี่ยไงก็กระทบกับคนทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าคนรวยอาจจะไปแล้วไม่กลับมาแล้วก็ได้ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับปากีสถานเนี่ยก็คงจะต้องรีบต้องเร่งแล้วนะครับเนื่องจากเม็ดเงินนะเงินทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับของปากีเนี่ยค่อนข้างแห้งเหือดไปเรื่อยๆนะครับมีการกีดกันนะครับไม่ให้นำเข้าของจากต่างประเทศนะอันเนื่องมาจากว่ารักษาเงินคลังของตัวเองเอาไว้ตอนนี้เนี่ยตัวทุนสำรองของเขาเนี่ยต่ำสุดในรอบตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เลยครับซึ่งดูจากกราฟเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวเป็นอย่างมากเลยนะฮะในส่วนของค่าเงินปากีสถานเนี่ยต้องเรียกว่าร่วงแรงมากๆนะครับในรอบ ห้า ปีเนี่ยหายไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวหรือว่าเหลือเพียงแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเองนะครับทางฝั่งรัฐบาลออกมาบอกด้วยนะว่าตอนนี้เนี่ยมีบรรดาสถาบันการเงินระดับโลกบีบให้ทางปากีสถานเนี่ยผิดนัดชำระหนี้นะครับก็เหมือนแบบโบยเจ้าหนี้ว่าเฮ้ยคุณกำลังกดดันให้ฉันต้องผิดนัดชำระหนี้หรือเปล่านะฮะปากีสถานเองก็มีอีกหนึ่งทางก็คือต้องขอกู้กับทางจีนนั่นเองครับต้องบอกก่อนนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับปากีสถานเนี่ยค่อนข้างแน่นแฟ้นกันเป็นอย่างดีนะครับก็เป็นความร่วมมือกันเยอะแยะเช่นเรื่องของระเบียงเศรษฐกิจที่จีนกับปากีเนี่ยทำร่วมกันนะครับรวมถึงจีนเนี่ยก็เป็นผู้ที่ปล่อยกู้กับปากีสถานอีกด้วยครับซึ่งอย่างที่คนดูนะครับว่าจีนเนี่ยช่วงหลังเนี่ยปล่อยกู้กับประเทศกำลังพัฒนาค่อนข้างเยอะนะครับผ่านโครงการพวก บี อาร์ ไอ นะครับซึ่งหนึ่งนั้นก็คือทางเพื่อนบ้านเรานะประเทศสปป.ลาวนะครับแล้วก็ทางปากีสถานเองเนี่ยก็มีหนี้จีนอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าเทียบกับทางลาวนะครับเป็นสีส้มๆอยู่นะครับพอๆกับทางเมียนมานะโดยกินสัดส่วนประมาณ ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเทียบกับทาง national income นะครับหรือว่ารายได้ของประเทศนั่นเองครับเอาจริงๆนะครับจีนเองก็ถูกโจมตีอย่างหนักนะฮะจากนานาชาตินะโดยเฉพาะชาติตะวันตกนะครับบอกว่ากำลังทำให้ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยเสพติดหนี้ครับโดยผ่านโครงการตัวรถไฟต่างๆนานาพวกนี้นะครับและถ้าดูเรื่องของตัวเลขจริงๆเนี่ยการปล่อยกู้ของจีนเนี่ยนะครับค่อนข้างเติบโตมากในยุคหลังๆนะครับตั้งแต่สมัยปี สองพันหก เป็นต้นไปนี่นะครับค่อนข้างสูงเลยมากกว่าทาง ไอ เอ็ม เอฟ นะครับมากกว่าทาง World Bank อีกนะครับซึ่งเราเห็นในฝั่งของสปป.ลาวกันมาแล้วนะครับถ้าหากผิดนัดชำระหนี้นี่นะฮะทางจีนเองก็จะทำการยึดนะครับทรัพย์สินหลักประกันอย่างเช่นตัวโครงสร้างรถไฟตัวที่ดงที่ดินศรีลังกาเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องของตัวท่าเรือด้วยนะครับสำหรับตัวปากีสถานแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งปากีสถานเนี่ยก็มีท่าเรืออันนึงนะครับที่เขาว่ากันว่าจีนเนี่ยเล็งกันอยู่นะครับก็คือตัวกวาด้านะครับเป็นท่าเรือก็ค่อนข้างคล้ายๆกับทางศรีลังกานะครับรวมถึงอาจใช้ตรงนี้เนี่ยมาเป็นที่ตั้งของฐานทัพของจีนด้วยนะครับหากเกิดศึกอะไรเนี่ยถ้าได้จริงๆนี่นะครับแปลว่าจีนเองจะมีทั้งท่าเรือของทางศรีลังกานะครับที่อยู่ทางตอนใต้ของอินเดียนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายของอินเดียคือตัวปากีสถานครับก็เรียกว่าหนีเสือปะจระเข้เลยนะครับจะขอกู้ ไอ เอ็ม เอฟ ดี เนี่ยขอกู้จีนดีเนี่ยไม่ว่าทางไหนก็ดูจะหนักหน่วงทั้งคู่เลยนะเป็นหนี้เนี่ยค่อนข้าง ไม่ดีเลยนะครับประชาชนเนี่ยเดือดร้อนครับนี่คือภาพเห็นว่าการที่มีหนี้เยอะเกินตัวนะครับรวมถึงเนี่ยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับเช่นโควิดเองก็ตามสงครามเองก็ตามนะครับอีกทั้งเนี่ยภายในไม่ดีเนี่ยการเกิดคอร์รัปชันเนี่ยประเทศเกือบกับล้มละลายได้เลยนะสุดท้ายคนที่ลำบากลำบนก็คือประชาชนนั่นแหละนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ฟังเพียงนี้ไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property นะและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะครับกดติดตามช่องนี้ให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครที่อยากจะฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับให้กดสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมก็จะไป รวบรวม research มาเล่าให้ฟังกันในห้องเรียนวงในครับแต่คุณนักลงทุนอยู่แล้วเนี่ยต้องห้ามพลาดข้อมูลพวกนี้เลยนะครับประกอบไปด้วยเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์นะครับทองคำวิกฤตเศรษฐกิจหุ้นเทคโนโลยีแล้วก็คริปโตเคอเรนซีอีกด้วยครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากจนจบนะเจอกันคลิปหน้าครับสุดท้ายถือได้นานกว่าก็เลยก่อนสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก หก เดือนข้างหน้า อีก สาม ปีข้างหน้า อะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.